คุณผู้ชมคะกะละแมเป็นขนมพื้นบ้านสมัยก่อนนี่ไม่ได้หากินกันง่ายๆเหมือนในปัจจุบันนะคะต้องเป็นงานบุญงานสำคัญค่ะถึงจะมีโอกาสได้กินกันค่ะแต่ว่าในปัจจุบันมีกินกันได้ตลอดทั้งปีและกลุ่มหนึ่งที่มีการทำกะละแมขายก็คือกลุ่มแม่บ้านอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรังค่ะ
กลุ่มแม่บ้านที่นี่ที่ยังทำขายนะครับคุณผู้ชมนอกจากจะมีความอร่อยนะครับไม่เหมือนกับกะละแมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยยังสามารถสร้างรายได้ต่อปีเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงกลุ่มสมาชิกได้ทั้งหมดด้วยครับ ถ้าเรียกว่ายาหนมคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเคยหรือไม่รู้จักกันนะครับบางท่านแต่ว่าจริงๆก็คือกะละแมครับนี่เป็นภาษาถิ่นใต้ที่เรียกว่ายาหนมเพราะว่ามีความอร่อยเป็นเหมือนกับพยาของขนมหรือว่าพระยาของขนมนะครับคนใต้มักจะพูดคำสั้นๆก็เลยเหลือเพียงว่ายาหนมซึ่งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านทำขนมควนหนองกกหมู่ 6 ตำบลคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับยังคงสืบทอดวิธีการทำยาหนมแบบนี้ครับด้วยสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของทางกลุ่มมีความอร่อยหอมนุ่มเหนียวครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้แต่ละปีนะคุณผู้ชมเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงสมาชิกกลุ่มได้อย่างดีด้วยครับ
ตัวทางประธานกลุ่มนั่นก็คือนางจิตราวีระสุขค่ะบอกว่าจุดเริ่มต้นในการที่มารวมตัวกันทำกะละแมขายหรือว่ายาหนมนั้นก็เกิดจากการหารายได้พิเศษค่ะแล้วก็มีจุดเริ่มต้นกันว่าในพื้นที่เนี่ยมีมะพร้าวเยอะน่าจะนำเอามะพร้าวมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะก็เลยตกลงกันนะว่าจะต้องทำกะละแมขายค่ะโดยมีสัดส่วนนะคะต้องใช้กะทิสดเท่านั้นค่ะเพื่อที่จะให้ได้กลิ่นหอมนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็น้ำตาลกวนกันได้ตามสัดส่วนค่ะจากนั้นกวนกันประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าๆก็นำมาบรรจุห่อแล้วล่ะค่ะซึ่งการบรรจุห่อของแม่บ้านกลุ่มนี้นะคะนอกจากจะใช้พลาสติกแล้วค่ะเขายังมีการอนุรักษ์อีกด้วยใช้กาบหมากในการห่อค่ะซึ่งภาชนะหรือว่าบรรจุภัณฑ์ชนิดนี้ก็ทำให้ขายดีค่ะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่อยู่ในตัวเมืองจะขายดีเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อเยอะมากค่ะเยอะมากในแต่ละปีปีแรกๆกลุ่มเนี้ยเกิดขึ้นมาประมาณสัก10 13 ปีแล้วเมื่อปีก่อนๆเราก็ขายได้ประมาณปีนึงก็สักหมื่น 20,000 30,000แล้วก็ยอดขายของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ยอดขายได้ปีที่ผ่านมาได้ไป800,000 กว่าบาท ปีนี้กะว่าน่าจะเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีนี้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น
ถือว่าคุ้มนะคุณผู้ชมปีหนึ่งได้ 800,000 นะครับปีต่อไปเขาตั้งเป้ากันว่าน่าจะทะลุให้ได้ถึง1 ล้านไปเลยครับเพราะว่าเวลากวนก็ทำกันนานและประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งกว่าจะเสร็จนะครับส่วนราคาขายกิโลกรัมละ130 บาทนะครับแล้วก็ราคาเฉลี่ยถ้าคิดเป็นชิ้นก็คือชิ้นละ13 บาทใส่แพ็กเกจจิ้งอย่างสวยงามเผื่อใครอยากอุดหนุนชาวบ้านนะครับของอร่อยแบบนี้ 0630804864 ครับ
ค่ะทางกลุ่มก็ยืนยันมานะคะว่าทุกกระบวนการผลิตของกะละแมเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความสะอาดค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทางกลุ่มยึดถือมาโดยตลอดค่ะ